สวัสดีค่ะ มาทานอาหารเย็นกันนะคะวันนี้ ทานอาหารเย็นกันนะคะ อาหารเที่ยงค่ะ แต่เป็นอาหารเย็นค่ะ ลืมทานอาหารนะคะ มาค่ะ วันนี้มีข้าวผัดค่ะ มีข้าวผัดนะคะ วันนี้ ข้าวผัดหมูนะคะ ง่ายๆค่ะ มานะคะ วันนี้เราทานอาหารเช้าเยอะก็เลยไม่หิว ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะคะ อันนี้เป็นพริกป่นกับในซอสแม็กกี้ค่ะ นี่นะคะ เราไม่ทำพริกน้ำปลาเนาะ แล้วก็มีผักลวกนิดหน่อยนะคะ ค่ะ อาหารง่ายๆ ชีวิตในต่างแดนค่ะ ไม่ต้องเอาอะไรมากมาย นี่พริกสด อันนี้เป็น เอ่อ ไส้กรอกสวีเดนค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สองเจ้าจะทำไม่เหมือนกันนะคะ อร่อย ข้าวผัด ข้าวผัดอร่อยนะคะ มาเด้อ ผัดเองง่ายๆ ข้าวที่เหลือเราไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอาออกมาผัด เขาจะแข็ง ข้าวผัดอร่อยมาก ใช้มือ พริก พริกนี่เผ็ดต้องระวัง เผ็ดมาก เผ็ดแบบน้ำตาร่วงเลยอ่ะ เมื่อกี้กัดไปซีกนึงก็หอม อันนี้ไม่เผ็ด อันนี้ไม่เผ็ด อร่อย เงียบ อืม เผ็ด น้ำตาไหลแล้ว อืม ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้เครื่องเทศอัดแน่นเลยค่ะ ไม่มีกลิ่น คาวกลิ่นหอม เมื่อก่อนเราก็อยากจะได้แต่ไส้กรอกไทยเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วค่ะ พอดีผัก อันนี้มันเหลือหน่อยนึง ก็เลยเอามาลวก ผักอันนี้ที่เหลือจะทำจับฉ่าย มาเลยค่ะ ใครทานข้าวไม่ได้ก็มาด้วยกันเด้อ ทานข้าวแล้วกัน เป็นวันหยุดเนาะ ข้างนอกก็ลมแรงแรง ดูอากาศดีดีแต่ลมแรงถ้าออกไปนี่ก็จามแน่ วันนี้ก็เลยอยู่แต่ในบ้าน ไม่ได้ออกไม่ได้ออกไปเดินออกกำลังกาย ผักลวก ผักอันนี้มันจะเป็นผักที่ค่อนข้างที่จะ เรียกอะไรแข็ง เหมาะกับการทำจับฉ่าย แต่เราเอากะหล่ำธรรมดามาทำอ่ะมันจะเละ กะหล่ำที่นี่จะมีสองสามประเภท กะหล่ำหวาน กะหล่ำทั่วไปแล้วก็อันนี้ อันนี้เหมาะจับฉ่าย แล้วก็ลวกจิ้มน้ำพริก แล้วก็ทำเหมาะกับ ทำอ่าคืออะไรนะแกงส้ม ผักอันนี้ แกงส้มจะอร่อย เจอพริกเข้าไปก็มีอาการสุดๆซัดๆแล้วค่ะ เม็ดเดียว ก็จะทานเป็นยาเนาะพริกเม็ดหนึ่งทานเป็นยา ไส้กรอกอร่อยมาก เนื้อสวย เราต้องเคี้ยวแบบระวังเนาะฟันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ที่ ก็เลยต้องระวัง เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วปวดตายเลย หมดนะคะข้าวผัดนี่หมดแน่นอนค่ะ มื้อเที่ยงเป็นมื้อเย็น คุณสามีก็เรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวนี้ใช้ชีวิตแบบง่ายๆไม่มีปัญหาเรื่องมาก ไม่ต้องมาจัดตรงจัดโต๊ะ สมัยก่อนเนาะเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วต้องมานั่งจัดโต๊ะ ต้องสวยต้องเรียบร้อย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องวุ่นวาย พออายุมันมากขึ้นมันก็เปลี่ยนไปนะคนเรา ก็บอกมันเป็นแปลออกมาแล้วแปลไม่ถูกเนาะ ว่ามันจะบอกว่า ไม่มีอารมณ์หรือไม่อยากทำอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเราแปลเป็นไทยออกมาเนาะ ว่ายังไงก็ได้ เมื่อก่อนมันไม่ได้ เมื่อก่อนนี่เราต้องจัดโต๊ะเรียบร้อย อาหารต้องทานร่วมกัน เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง อายุมากขึ้นเปลี่ยนไป แต่มันก็ดีเนาะ ไม่ต้องมาเหนื่อยดิ ง่ายๆ เมื่อก่อนนี้นะ ปาร์ตี้ประจำ ทำอาหารทำกับข้าวเลี้ยง เขาไปบ้านเราไปบ้านเขาเขามาบ้านเรา เดี๋ยวนี้ตัวใครตัวมันค่ะ หลังจากที่ โรค โรคระบาดได้ระบาดแล้วเราก็ขาดการติดต่อซึ่งกันและกันแล้วก็ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป เพื่อนฝูงเรา จากที่เคยติดต่อกันจากการมีปาร์ตี้ ก็ ห่างหายกันไปเนาะ ได้แต่โทรคุยกันนิดๆหน่อยๆ เพราะอะไรเพราะว่าเศรษฐกิจไง เศรษฐกิจโลกมันแย่เศรษฐกิจสวีเดนแย่มาก ทุกอย่างแพง เงินเดือนเท่าเดิมอาหารการ รับประทานแพงขึ้นหลายเท่า มันก็เลยไม่ไหวในการจัดปาร์ตี้ ทุกคนต้องอยู่แบบสมถะ จากการที่เดินทางท่องเที่ยวก็จะลดลง หรือแทบไม่ได้ออกเลยบางคน เช่นเรา ต้องประหยัด อร่อย ชวนคุยค่ะ ข้าวหมดจานเลย ก็ไม่มีอะไรมากเป็นชีวิตประจำวันง่ายๆเนาะ อยู่ต่างแดนถึงจะมีมาอะไรก็แล้วแต่มันก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมๆ เหมือนกับที่เราเคยผ่านมาเนาะ เราไม่เวอร์เวอร์อลังการค่ะ คำสุดท้าย อืม ข้าวไม่ใช่น้อยๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะคะ